อย่างเข้ามาพี่น้อง สี่จุ่มเลยค่ะ ว่าเด้ คันบ่นั่นก็สิเหยียบเพิ่นเลยล่ะนี่ค่ะพูดนะ หมด <laughs> สองดอก เฮ้ยงามค่ะค่ะ ป๊อดจุ่มนี่ไหมคะ ตัดให้พ่นเป็นเสื้อน้ำดอกนึงค่ะพี่น้อง รุ่นเดียวกัน สวัสดีค่ะ มาเจอกับวรรณภาอีกแล้วค่ะพี่น้องมาหาเห็ดค่ะมือนี่มาลุ่นน้ำวรรณภาเด้อว่าสิได้หลายบ่ค่ะ วรรณภาย่างเข้ามาได้ เห็ดเพิงซาด น่าจะ พอได้ลุ่นอยู่นะคะพี่น้องไปลุ่นน้ำกันจ้ะ ย่างเข้ามาพี่น้อง สี่จุ่มเลยค่ะ ว่าเดี๋ยวมันจะมานพี่พี่พี่หัวหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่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  หัวหนึ่ง อู้เคลียร์ใหม่ๆเนาะก็ไม่เห็น อู้ละโงกเหลือง คืองามทีเด ว้าย ว้ายมัน มันมันมันพี่น้อง โอ้ย งามคักอันนี้ออกคู่หนึ่งเลย อืม นะ มันค่ะพี่น้อง มาเจอของน่ารักอีกแล้วค่ะพี่น้อง น่ารักตะมุตะมิเลย เห็ดผึ้งข้าวอีกแล้วจ้า มาเบิ่งอันนี้น้ำวรรณภาจ้า น่ารักตะมุตะมิอีกแล้วค่ะพี่น้องฮันนา เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อพี่น้อง เป็นแถวเลย อุ้ยดอกนี้แมงกินค่ะ มีอีกไหมคะ โอ้ยออกเป็นหมูยัง ยังเลิศค่ะพี่น้อง เลี้ยงแถวสวยๆน่ารักตะมุตะมิ รอดิฉันเลยนะคะ งามคักพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นใส่เมื่อกี้นี่ ว้าย น่ารักคักพนา นี่เน่ อุ้ย จีน้อยๆก็เต็มเลยค่ะพี่น้อง ปาดออกพร้อมกัน ก็น่ารักเนาะพี่น้องออกจังสิ เป็นหมู่เลยค่ะ น้อง เกิดมันย่างเหยียบค่ะมื้อนี้ โอ้ สารพัดเห็ดเด้อค่ะ เห็ดตะไคร้ก็มีนะจ๊ะ ดอกพอดีปิ้ง ตะไคร้ ค่ะพี่น้องมาเจอละโงกเหลืองอีกแล้วค่ะ พวมตุ่มๆเลย พวมดันขี้ดินออกนี่ มาพ่อที่ละสองแต่พี่น้อง บุย แม่นบอกเลขหรอบ่ พ่อที่ละสองดอก <laughs> นี่ไข่เดียวจ้า สองอีกแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> อุ้ย อันนี้แม่งกินค่ะ ก็มาพ่อนางเอก ของเฮาเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดผึ้งนกยูงจ้ะ เห็ดนกยูงมีสองดอก นี่บ่ค่ะ เฮ้ยงามค่ะค่ะมาอีกแล้วจ้าพี่น้องค่ะ เด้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 หังบ่มีหมูเนาะค่ะ นี่เห็ดผึ้ง พี่น้อง พี่น้องคะ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง เห็ดผึ้งข้าวอีกแล้ว
มีดอกเดียวอ่ะ
พี่พี่ดอกนึง
ใส่โอ้ โอ้ออกเป็นมือก็เนาะ
สองดอก <laughs> หรือมันอยู่ในไตใบตองบ่
อืม ครับต้องเปิดด้วยนี่
เนาะน้องค่ะพ่อเห็ดนกยูงอีกแล้วจ้า พ่อเห็ดนกยูงอีกแล้
นกยูงครับนี่
ว เห็ดผึ้งนกยูงนะคะ
โอ้
มันจะจีแล้วจะสิบอกที่
มีผักจีผักจีเนี่ยเนาะ
อืมพุ่นน่ะ
ฮะ
อันนี้จีหนึ่งวรรณภาสิโปกไว้ เอาจีนี่ก่อนเด้อค่ะ สองจีสวยๆค่ะคู่นี้ค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะน้องอ๋ออีกแล้วค่ะพี่น้องคู่หนึ่งอีหลีเด้อค่ะนะ เปิดไปตองสากลค่ะ เห็นที่เลยคู่เนาะบ่สง
ครับ
นี่ โอ้โหขาตัดออกเลยเด้อค่ะพี่น้อง มันแมงกินไปเลิกจ้ะ เพิ่งนกยูง โว้ไม่เห็ดโกโดอยู่แถวพี่น้อง <laughs> อืมปาดเอาโลด เห็ดผึ่งซาดเด้อจ้าเห็ดผึ่งซาดดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง โอ้ จะแม่นเล่าคักเนาะออกกระไดมึงเนี่ย <laughs> ย่างมาพออีกแล้วค่ะพี่น้องมันเป็นอย่างจังออกกัน จังสี่ค่ะพี่น้องเบิ่งขาบน เนี่ย พี่ นี่ค่ะดอกหนึ่ง สามดอกน้ำกันเลยจ้ะ โอ้ย ออกใหม่ๆเด้อจ้า แข็งๆอยู่เลยสามดอกเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่งออกพี่น้องเลย อันนี้เห็ดผึ้งตอง กำลังกรอบๆเลยเด้อค่ะพี่น้องซ้ำนี่ หวี <laughs> เบาสวงก็หาอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง ปาด เป็นก่อเลยเนาะ
ตายคือพ่อแต่เจ้าแท้
<laughs> เจ้าพ่อวะ ได้บ่
บ่ได้
นี่วรรณภาหมาน
เจ้าคือหมานแท
ใกล้สีเต็ม้ตาแล้วนะ
สาววรรณภา
พอดีแกงเลยค่ะพี่น้อง เพราะมัน โอ้พ่อนี่ตีเท่าแน่นอนวันมืออื่นนะ งามจ้ะ อุ้ยหมด หมดกัดเพิ่นมั้นี่ งามค่ะค่ะพี่น้องโอ้ยงวกขึ้นยังไงยังมาอยู่ทั้งหลังแม่พี่น้องโอ้ย คันบ่นั่นก็สิเหยียบเพิ่นเลยล่ะนี่ค่ะพูดนะ หมด หมดกินแปลว่าแซ่บหลายเด้อค่ะพี่น้อง มันหวาน อ๋อจุ่มนี่ไหมคะ ตัดให้พ่นเป็นเสื้อน้ำเด้อค่ะพี่น้อง ไปหมดเงาหมดโงนมันคักแล้วถั่ว แปลว่าหวานเด้อจ้าแบบนี้ ชะดอกนึงค่ะพี่น้อง รุ่นเดียวกัน นี่ รุ่นเดียวกันกับแม่เจ้าบ่แม่นเด้ นี่ค่ะ รุ่นน่ารักจ้าพี่น้อง เว้ยสามดอกนี่ เหลืองอารามเลยจ้า เห็ดผึ้งชาติ มาเห็น สองสามดอกนี่แล้วมันเห็นขาอันนี้ไต่ใบตองจ้าพี่น้องมึงไง เป้ยโพดอีหลีนี่ งามคักงามเนี่ย อุ้ยน้องค่ะพี่น้อง โอ้ยหักซ้ำค่ะพี่น้องนางป๊อกนึง อันนี้คือยาวแท้ <laughs> โอ้ขันพ่อจังสี่เนาะค่ะพี่น้องเป็นห้าลังหม่อง ค่ะมือนี้หมู่นั่นแล้วก็มาพออีกเด้อค่ะพี่น้อง ว้า งามคักแดงจึงคืงอยู่เนาะ เด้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  <laughs> ลงมีดไว้ใส่บุค่ะพี่น้องเอามีดยืมมีดไอ้สวง เลี้ยงสวยรวย
โอ้ยเปิดหาหยังระวังระวังแตนเด้อ <laughs> หยัง
นกยุงเห็ดเผิงนกยุง
โอ้ โอ้นึกว่านกยูงข้อยก็ตื่นมาดอก <laughs> ใช่ล่ะ โอ้ย สมชื่อว่า
สองดอกงามๆจ้ะ
สมชื่อว่านกยูงอีหลีเนาะนกยูงเนาะ
เห็ดผึ้งนกยูง ตัดขาเพิ่นถิ่มได้หลายโหลดค่ะเพราะว่า เนี่ย ได้เป็นเสื้อค่ะพี่น้องนี่โค่นขามันก็ได้เป็นเสื้อต่อไปจ้ะ เว้ยก็มาออกข้างถนนข้างแน่เนาะ
อืมข้อยก็
ตัดเอาเลยเด้อ
มาชมความงามเบิ่งกันนะ ว้า
มือนี่ ค่ะพี่น้องวรรณภาจะจะย่างออก ไปหารถเลยเด้อค่ะ ไอ้สวงเอาผลงานมาเบิ่งดู ย่างโดนเติบดอย ดอนทางนี่กะบ่มีเนาะ ดอนทางนี่บ่มี ได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยว มือลุ้นวรรณภากับจังสิ มาหาไม้เนาะไอ้สวงเนาะ
ครับผม
ลงเมื่อก่อนค่ะพี่น้อง นี่ผลงานวรรณภาค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะนี่ผลงานมือนี้ได้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ บ่เต็มดีปานใดค่ะ เห็ดเผิงนกยูงเห็ดเผิงซาดเห็ดเผิง เอ่อเห็ดเผิงเข่าจ้า หลากหลาย อย่างเนาะค่ะเนาะเห็ดเผิงส่วนมากค่ะเห็ดละโงกก็ได้อยู่ บ่หลายปานใดค่ะพี่น้องจังใดกะมาพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ